ครับ ตอนนี้ผมเลยสะพานอนุสาวรีย์มาแล้ว ก็จากซอยควายแล้วผมก็เลี้ยวซ้ายนะครับ ทางไปดินแดง ตอนนี้ผมเหลือบมาเห็น เขานอนอยู่ ตรงนี้ครับ ก็จะเข้าไปดูกันว่า เป็นยังไงบ้าง เดี๋ยวเดินเข้าไปดูนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ รบกวนครับคุณลุง คุณลุงนอนอยู่ข้างถนนแล้วครับ ผมเอาตังค์มาช่วยครับลุง น้ำใจเล็กน้อยครับ สำหรับคนที่อยู่ข้างถนนนะครับ อันนี้ที่ตรวจโควิด อันนี้ผมให้ลุง300นะ สำหรับกินข้าว นะครับลุงเก็บไว้ นะครับ เป็นไงนอนยุงกัดไหม
ไม่กัด มียากันยุง
เหรอครับลำบากไหมครับชีวิต
ก็ เคยทำงานแต่เลิกทำ
อ๋อ
มาจากร้อยเอ็ด
มาจากร้อยเอ็ดลำบากไหมครับ
ลำบากเท่าไหร่
เก็บเงินไว้ครับน้ำใจเล็กน้อยจากผมครับลุงครับสวัสดีครับ ลุงมาจากร้อยเอ็ดนะครับมันจะมืดไปหน่อยไม่ค่อยเห็นหน้านะครับ เขามาหลบนอนอยู่ตรงนี้ มาทำงานมาจากร้อยเอ็ดไม่มีงานตกงานแล้วครับ ต้องมานอนอยู่ตรงนี้ ในมุมที่เอาร่มมาบังแสงนอน ก็ หวังว่าเงินเล็กน้อยก็จะช่วยแกได้นะครับ อาจจะได้มื้อสองมื้อสามมื้อก็แล้วแต่ถ้าเขาประหยัด ผมก็ไม่รู้ว่าคนไทยจะกินได้เท่าไหร่เงิน300 บาทแต่ผมก็มีได้แค่นี้ เพราะวันนี้ผมก็ได้แจกไปประมาณ 5-6 คนแล้ว ผมก็ไม่ได้ว่าร่ำรวยขนาดไหน แต่ก็อยากช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์ด้วยกันนะครับเพราะมันก็ยังเป็นเงินที่ผมคิดว่าผมมีเหลือกินเหลือใช้อยู่ นะครับ ผมอยากให้ทุกคนแบบ เป็นอย่างนี้บ้างครับแบ่งเงินของคุณ เล็กๆน้อยๆ ผมว่ามันไม่เหนือกว่า เหนือบ่ากว่าแรงหรอก เงินเล็กน้อยของคุณอาจทำให้ชีวิตของคนเขามีแบบ มีในสิ่งที่แบบว่า เราไม่มีอ่ะ แค่กิน3 มื้อนี่ผมว่าสำหรับบางคนนี่แม่งก็แบบเป็นอะไรที่สุดยอดแล้วถ้าได้กิน3 มื้ออย่างอิ่มท้องนะ ชีวิตมันก็ยังดีอ่ะ คือผมมีความสุขอ่ะผมได้กินอะไรผมก็อยากจะกินอะไรผมก็กิน ผมได้ทำอะไรผมก็ทำเพราะผมมีเงิน ผมไม่ใช่รวยผมก็พอมีเงินที่จะทำอะไรก็ทำอ่ะ คุณลองคิดเถอะคนที่เขาอยากจะกินแต่เขาไม่มีจะกินอ่ะเขาไม่สามารถซื้อในสิ่งที่เขากินได้อ่ะ คุณคิดอย่างนั้นแล้วคุณคิดว่าชีวิตมัน เป็นไงบ้างอ่ะ ครับ โอเคครับ แค่นี้นะครับ
Ice.